ามารถนำปัจจัยเครื่องไทยธรรมมาร่วมบุญได้นะคะ ที่อาคารมหาเจษฎาบดินทร์ชั้นสามวัดยานาวา การเดินทางก็เดินทางมาโดยรถไฟฟ้า บี ที เอส ลงที่สะพานตากสิน หรือเดินทางมาทางท่าเรือนะคะ ขึ้นที่เรือ ท่าน้ำสาทร สำหรับผู้ที่มารับฟังที่นี่นะคะ ยังมีโอกาสได้รับแผ่นซีดีบรรยายธรรมะจากพระอาจารย์ และได้ร่วมบุญกับพระอาจารย์อีกด้วยค่ะ
ธรรมปทีปเจียงจิง World Buddhist Television 感谢大师教我们很多的教法。如果不陶醉，对幸福和辛苦来说，我们就没有感觉。那我们该慢慢的练习，不用陶醉，不好的事是好的。该知道哪是真的幸福。现在时间到了，该跟大大家说再见。สำหรับวันนี้ขออนุโมทนาบุญกับผู้สนับสนุนรายการ การไฟฟ้านครหลวง กรมการปกครอง คุณบุษราพรประเสริฐศรี บริษัทแจ่มใสพับลิชชิ่งจำกัด คุณรัตนาเติมวรศิลป์เจ้าภาพในวันนี้ ทุกท่านที่นำขนมน้ำปานะมาร่วมบุญกับ เราผู้ที่มาฟังธรรมที่อาคารมหาเจษฎาบดินทร์วัดยานาวา รวมทั้งคุณผู้ชมที่ทางบ้านนะคะที่อยู่ร่วมฟังธรรมะกับเราในวันนี้สำหรับวันนี้คงต้องขอกราบลาคุณผู้ชมแต่เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ และในลำดับต่อไปนะคะ ขอเรียนเชิญคุณรัตนาเติมวรศิลป์เจ้าภาพในวันนี้เป็นผู้ถวายปัจจัยไทย
इदं खोपन भिक्खवे इदं खोपन भिक्खवे दुःखनिरोधगामिनी पटिपदा अरियसच्चम्। अयमेव अरियो अट्ठङ्गिको मग्गो सेयत्थिदं सं।